สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะมาทำสร้อยคอผลไม้กันนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบที่ให้ไว้เป็นไอเดียนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเราจะนำมาร้อยเป็นสร้อยคอ ส่วนวิธีการถักนะคะ แต่ละชิ้นเดี๋ยวเราจะลงไว้ในคลิปถัดๆไปนะคะ อันนี้ก็จะมีกล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะ แล้วก็จะมีฝรั่ง มีสับปะรด สับปะรดนี่เราเคยทำไว้แบบหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงไว้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ ก็มีกีวีนะคะ แล้วก็มีส้มกับแตงโม ซึ่งส้มกับแตงโมก็คือเราจะถักเป็นแผ่นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาพับครึ่ง แล้วเราก็เย็บตรงริมนะคะ แล้วก็ด้านในเราก็จะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ใส่เข้าไป ส่วนลวดลายเราก็จะมาเย็บแต่งทีหลัง อันนี้เราสามารถแต่งแค่ด้านเดียวก็ได้นะคะ ไม่ต้องแต่งสองด้าน แต่กีวีนี้เราใช้สองชิ้นประกบกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่สร้อยคอเราร้อยเราก็จะร้อยโชว์แค่เพียงด้านเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ แล้วก็มีอีกสองอย่างนะคะ ที่เราจะร้อยลงไปในสร้อยคอด้วยก็คือลูกตุ้มไหมพรมตรงนี้นะคะ ที่เราถักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกปัดไม้ อันนี้เราก็จะใช้ร้อยลงไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ แนะนำอย่างหนึ่งว่าเวลาก่อนที่เราจะร้อยเนี่ย ให้เราวางแพทเทิร์นก่อนว่าเราจะวางอันไหนไว้ตรงไหนนะคะ เพราะมันจะง่ายต่อต่อการร้อย ไม่งั้นมันจะก็ก็จะงงๆนะคะ แล้วก็ร้อยผิดร้อยถูกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาวางไว้เลยนี่เราจะวางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกปัดไม้เอาวางไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลืม เวลาร้อยนะคะ อันนี้เราจะใช้ไหมพรมนะคะ แล้วก็เข็ม ถ้าเราใช้เป็นเชือกอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่บางเชือกบางอย่างคือมันจะร้อยค่อนข้างยาก ถ้ามันมีความแข็งนะคะ อันนี้ก็เลยจะใช้ไหมพรมแทน และเวลาร้อยมันเหมือนจะง่ายนะคะ แต่บางทีมันก็ไม่ง่าย อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ มันจะต้องร้อยด้านนี้ลงไป เพราะว่าเวลามันจะต้องไปอยู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าร้อยด้านนี้ก็กลับกลายเป็นว่าส้มมันก็จะคว่ำหัวลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มร้อยกันเลยนะคะ เราจะเริ่มร้อยจากด้านนี้นะคะ ไปถึงด้านนี้ ซึ่งเราจะขั้นด้วยลูกปัดไม้ อันนี้เราก็ ร้อยลูกปัดไว้ก่อน นี้นะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เราจะใช้ในส่วน เหมือนเอาส่วนหัวลงนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยลูกปัด แล้วก็กล้วย กล้วยเราก็จะเอาส่วนหัวลงนะคะ อันนี้มัน มันยาวพอๆกันกับเข็ม แต่ว่ามัน มันอาจจะแทงไปทีเดียวไม่ได้ เราก็ไปทีละครึ่งนะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัด นี่นะคะ เราก็จะร้อยลงไปทีละ ทีละครึ่ง แต่ต้องระวังอันนี้ เหมือนมันจะ นี่ไปแล้วก็ ก็จัดมันขึ้นมานะคะ ส่วนพอมาถึงด้านนี้เราจะเอาด้านนี้ขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สร้อยคอ ผลไม้นะคะ แบบนี้ อันนี้เราจะมัด มัด ติดเลย ก็ได้นะคะ ให้มัน หรือว่าเราจะ จะเหลือเชือกไว้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นสร้อยคอผลไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ไว้ใช้งาน